ครับสวัสดีอาทิตย์ที่ 9 กรกฎาคมนะครับ 2566 นะครับ คอมเมนต์นี้นะครับ เป็นคอมเมนต์นะครับตอนที่ยังใช้สัญญาปกตินะครับ ถามที่โรงพยาบาลนะครับเขาไม่มั่นใจเลยไม่กล้านะครับให้ใช้อีกหนึ่งบริษัทเคลมนะครับ คอมเมนต์นี้เป็นการเคลมประกันสุขภาพนะครับกลุ่มประกันเบ็ดเตล็ดแล้วก็มีส่วนที่เป็นรักษาสุขภาพด้วยนะฮะอันนี้ นะครับอาจจะเข้าไปใช้สิทธิ์นะครับแล้วทางโรงพยาบาลเองเนี่ยอาจจะกังวลเคลมหรืออะไรเงี้ย ไปที่บริษัทเนี่ยอาจจะเคลมไม่ได้หรืออาจจะติดขัดในเรื่องของการจ่ายเงินหรือว่าค่าสินไหมนะครับเพราะว่าสถานการณ์บริษัทก็อย่างที่เราทราบดีนะครับ แต่โชคดีนะครับเคสนี้นะครับก็มีการกระจายความเสี่ยงที่ดีนะครับก็มีการทำประกันสุขภาพกับอีกที่หนึ่งไว้ด้วยนะครับเลยใช้สิทธิ์อีกที่หนึ่งได้นะครับแต่ว่าถ้ากรณีส่วนเกินจากอีกที่หนึ่งถ้ามันเกินนะฮะถ้ามันเกินเราก็ค่อยมาตั้งเบิกส่วนที่เราจะต้องจ่ายสำรองจ่ายไปแล้วก็มาค่อยมาตั้งเบิกแต่อันนี้ จะเร็วจะช้าเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับบริษัทด้วยนะครับก็อย่างที่เรียนแจ้งนะครับว่าประกันสุขภาพนะครับนอกจากเรื่องของเงื่อนไขอยู่ในความคุ้มครองไหมหรือว่าการจะต้องสืบต่างๆอาจจะให้เราสำรองจ่ายก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทประกันชีวิตหรือว่าบริษัทประกันวินาศภัยนะครับอาจจะมีข้อสงสัยหรือว่าแล้วแต่บริษัทด้วยนะฮะเขาจะมีขั้นตอนมีกระบวนการอย่างไรนะครับแต่ว่า กรณีให้สำรองจ่ายเนี่ย อันนี้เป็นที่โรงพยาบาลนะครับเพราะโรงพยาบาลอาจไม่มีความมั่นใจกับบริษัทว่าโรงพยาบาลเนี่ย จะไปวางบิลได้หรือเปล่านะครับซึ่งไม่ใช่เกี่ยวกับโรคของผู้ป่วยหรือว่าผู้เอาประกันไม่ได้รับความคุ้มครองนะคือได้รับความคุ้มครองปกติแต่ทางโรงพยาบาลเนี่ยอาจจะไม่มั่นใจนะครับเรื่องของความมั่นคงบริษัทก็มีความสำคัญนะครับ ในการที่สถานการณ์บริษัทนั้นน่ะมีปัญหาหรือเปล่าระหว่างคู่ค้าระหว่าง โรงพยาบาลกับบริษัทประกันนะครับทีนี้ถ้าโรงพยาบาลเขาไม่มีความมั่นใจ ผลที่จะตกขึ้นก็อยู่กับผู้เอาประกันนะครับที่จะต้องสำรองจ่ายเองนะครับ แล้วต้องไปตั้งเบิกภายหลังนะครับดังนั้นนะครับตอนนี้นะถ้าใครที่มองหาเรื่องของประกันสุขภาพนะครับควรมองเรื่องของกลุ่มบริษัทที่เราดูแล้ว มั่นคงนะครับดูแล้วมั่นคงแล้วก็ เรื่องของการเงิน background บริษัทต่างๆที่จะทำให้เราตัดกังวลเรื่องนี้ออกไปนะครับเหลือแค่เรื่องเงื่อนไขความคุ้มครองแล้วก็การบริการที่รวดเร็วนะครับอันนี้นะครับใครสนใจนะก็สอบถามได้นะครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับผม